เป็นจังไหนครับผม สองแต้มเลยสองแต้มเลยนี่ เกาะเข่าอันนี้เลยครับนี่ มาแล้วครับมาแล้วครับของสวีครับ เออ อ๋อกินหัวซักหัวสั้นหัวค้อนเลย <laughs> จังสีเออยังพอได้รุ่นได้ไหมจังสีแขนสามครับ ใส่เป็นตัวเลย <laughs> เดี๋ยว ออกมาก็อีแดงคือเก่าครับผมนี่ โดนโดนมีโอกาสครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่องช่างจ่อยครับผมโอ้ยไม่ได้ออกหมายโดนครับ ติดเรียกติดงานนะครับเนาะ สิบกูมือวัง ไม่ได้ลงคลิปนะครับเนาะหมายก็ไม่ได้ออกครับไปเฮ็ดแต่งานนะครับเนาะ มือนี่ก็มีโอกาสว่างครับว่างมือหนึ่ง ว่างมือหนึ่งก็เล่นออกหมายครับจะออกกับสังวีแล้วครับนัดกับสังวีไว้ออกมาตกปลาครับผมหนึ่งเบิ้งสภาพหมายเขาโอ้น้ำเต็มเลยครับน้ำมาใหม่ สังวีเพิ่นก็ส่งข่าวมาเพิ่นว่าเพิ่นได้ไปแล้ว ปลาบึกใหญ่เพิ่นว่า <laughs> ช่างจ่อยกัดโอ้ห่าวครับ อยากมานะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศกับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเมื่อคืนฝนตกแห้ง เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งครับว่าสิมีแต้มมีโตว่ามื้อนี่ หลังจากที่ไม่ได้ออกหมายมาโดนครับ ก็คิดฮอดคิดฮอดอยู่ครับคิดฮอด อยากลงคลิป ครับบ่มีเวลาได้เฮ็ดนะครับเนาะคิดฮอดหมู่ฮอดพวกคือกันครับผมคิดฮอดทุกๆคนครับผม ลืมช่างจ่อยเฮียงกับบ่ฮู้นะครับเนาะไปเดี๋ยวช่างจ่อยขอเอาของลงจากหลังรถกันครับยังไม่ได้ลงของเลย ครับผมตอนนี้ก็มาเบิ่งเงี้ยกันครับ นี่มีเงี้ยเก้าครับผม ปังกะทิครับยี่ห้อไหนก็ได้ครับผม ไฟเขียวครับ ยี่ห้อไหนก็ได้ครับช่างจ่อยได้มายี่ห้อนี้ครับผม หำจักน้อยครับนี่ แค่นี้เดี๋ยวช่างจ่อยสิแบ่งเอานี่ใส่ถุงแล้วก็สิแบ่งผสมเอาเท่าละน้อยครับไม่ได้ผสมเบิด ลืมบอกครับยำโลเหลืออยู่เครื่องถุงช่างจ่อยก็ใส่ไปเลยครับบ่มีอย่างตายโตครับ ใส่ไปรูด มันสิเทใส่ถุงไว้ก่อน บ่มีเวลาคนมาจากบ้านนะครับเนาะอยู่กับลูก ลูกสาวสี่ขา เดี๋ยวแบ่งเอาครับผม เขาเขาเฮ็ดไว้อย่างสีมันไว้ได้โดนครับนี่ไปนี่อันนี้ตั้งแต่งวดก่อนพูดนี่ที่ช่างจ่อยไป ตั้งหลายเดือนเลย มักแบบไหนก็เฮ็ดแบบนั้นครับผม นี่ว่าอาหารปลาดุกเป็นใหญ่ครับนี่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 ใส่ข้าวโพดกรอบนึงนี่ แค่นี้ก็เรียบร้อยครับใส่น้ำตกได้เลย ครับผมตอนนี้ช่างจ่อยก็ลงเบ็ดแล้วเรียบร้อยครับผม ช่างวีเพิ่งโทรมาครับกำลังจะออกมานะครับเนาะ ช่างจ่อยลงเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบื้องว่าสิมีแต้มมีโตบ่มือนี่ เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ อ้าวโห แล้วนะ สังวิครับสังวิ มาแล้วมาแล้วคน เต็มรถ ของช่างจ่อยก็ลงไปได้พักนึงนะครับยังเงียบคลิปอยู่ครับมีกิ้งกิ้งกังกังนิดหน่อยครับผม ครับผม สังวิยังลงมาทันแล้วเลยลงสี่คันครับผม ลงลงสี่คัน มีอาการนะครับสองคันแต่ของสังวิเป็นเบ็ดน้อยครับเป็นชินุเบอร์หนึ่งครับผม ชินุเบอร์หนึ่ง น่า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 ที่ลงเมื่อกี้นี่มีอาการอะไรพี่ คันที่สามเนี่ย เดี๋ยวรอรุ่นเบอร์กันครับเบอร์สองกับเบอร์หนึ่งอะไรมันสิคักครับถ้าถ้าของสังวิ ปลาน้อยกินดีกับซักจ้อยกับสิเปลี่ยนเอา ศูนย์จุดแปด ลงครับแต่เมื่อกี้นี่ มุมพุ่นครับมุมพุ่น มุมพุ่นครับไอ้บึกใหญ่ขึ้นครับไอ้บึกใหญ่ขึ้นเดี๋ยวช่างจ่อยไม่สองช่างจ่อยสิตียัดไปทั้งพุ่นครับผม เดี๋ยวรอรุ่นกันเบิ่งครับผมสิมีแต้มมีโตบ่มือนี่ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแปดโมงครึ่งครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อเบิ่งจักรอบครับผม นิ่งกริก <laughs> เงียบกริบ <laughs> มีโตครับมีโตนี่ตะเพียนเต็มแรกครับว่าตะกัวมันใหญ่กับตะกัวสั่งสั่งจอยใส่น้ำมัน เชิงจะไหลเนาะช่างจ่อยเลยใส่เป็นห้าสิบกรัมครับ มาแล้วครับเต็มแรก ครับผม <laughs> ตอนนี้ช่างจ่อยก็เปลี่ยน เปลี่ยนเหยื่อเป็นไม้ที่สองครับผม ลืมผมลืมนี่ช่างจ่อยใช้เบื้องหยัง นี่เขาเออสั่งวีมันขุดมาแต่พอบอกมันลืมลืมบอกครับนี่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 ครับ เดี๋ยวไม่น่าชิลองครับเสเดือนครับผมเสเดือน ที่เปลี่ยนเหยื่อเมื่อกี้นี่ได้มาสามแต้มครับ ไอ้ปล่อยไปสองแต้มครับเพราะว่ามันน้อยซับปมือนี่ อีกตะเพียนตัวหนึ่งซ้ำสองนิ้วเก็บไว้ครับผม ไปครับเดี๋ยวไปรุ่นกันต่อครับรุ่นกันยาวๆครับเดี๋ยวไม่นานล็อกเอาเสเดือนลองมือครับผม อ่าของสวิสวิเพิ่นว่าลองมือก่อนปลาอย่างเพิ่นว่า ลองรู้ปลาอย่าง มันยึกยึกยักยักกินเบิดทุกหลังเลยครับของเราเนี่ยเบ็ดเบอร์หนึ่งครับ ชินุเบอร์หนึ่ง ของช่างจ้อยใส่เบอร์สองครับเพื่อของใหญ่ <laughs> ไปได้วิ ปลาอย่าง ไปเบิ้งไปเบิ้งดูไปเบิ้งใกล้ๆดู ปลาอย่าง แสงก็บ่ค่อยมีครับมื้อนี้ ว้าย ว้ายมันดิ้นดึกดักดึกดักอยู่ตะเพียนครับตะเพียนเออ เออตะเพียนโอ้ มันกินก็โดนนะครับนี่เพิ่นปล่อยไว้เนาะครับเนาะเพิ่นว่าจะไว้ให้พวกปลากดปลาหยังมากินครับนี่โอ้หมานอยู่ครับหมานอยู่หมาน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  เออขอท่าครับเดี๋ยวรอรุ่นแต้มต่อไปกันครับผม เอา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 เฮ้ย เฮ้ยขั้นสองข่อยก็ว่าขั้นทางนี้
โอ้ย
ว่าขั้นสองขั้นสองก็ว่าขั้นทางนี้เนาะ กระดังเล่งขั้นทางนั้นอยู่ ไปยังวะไปยังวะ
บอกว่าขั้นสองขั้นสองก็ซื้ออยู่
จะนึกว่าขั้นนึงเป็นจังไหนครับผม สองแต้มเลยสองแต้มเลยนี่ เกาะเข่าอันนี้เลยครับนี่คมกิบครับชินุครับผม ชินุตูดแบนเบอร์สองครับนี่ นี่ครับ เออสวยงามอยู่สวยงามอยู่ ฟังสังวิคุย <laughs> นี่นี่นี่ ไม่ที่ซี่เลยนี่ สังจ้อยเกียวเป็นไส้เดือนครับนี่เอาเอาไส้เดือนสังวิเอาไส้เดือนมานำ นี่เกียวตัวตูดเป็นไส้เดือนครับ เดี๋ยวลองมึงครับว่า จะมีเจ้มีตัวบ่เพื่อปลาหมอตะกับใหญ่นะครับเนาะ อยู่นี่มีทุกปลาครับผม แต่ว่ามื้อนี้มันบ่กินครับ <laughs> เดี๋ยวรุ่นกันไปยาวๆครับผม บ่กินบ่เป็นอย่างนะครับเนาะพอได้ออกมาคุยกันพอให้ได้เซาขึ้นฮอดกันครับช่างจ้อยก็คิดฮอดนะคิดฮอดทุกคนแหละครับ ไม่ได้ออกหมายโดนนะครับเนาะ คลิปก็ไม่ได้ลงครับ ไปครับไปตีเบรกกันกันไม่ที่ซี่ครับผม มาแล้วครับมาแล้วครับของสวีครับ เออ อ๋อกินหัวซักหัวสั่นหัวควันเลย <laughs> จังสิเออยังพอได้รุ่นได้ไหมจังสิ บ้าน่ะ ไปยังไปยัง โอ้มาฮอดเฮียงเลยนี่โอ้พุ่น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 มาแล้วครับมาแล้วฮึฮึนี่ยังล่ะ
เฮ้ยหมอตะกาบ
เฮ้ยหมอตะกาบครับผมไหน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 บังดู
เนี่ย
โอ้นี่ขนาดบริเกียวใส่เดือนนะครับเมาของเสจอยเกียวใส่เดือนครับผมเดี๋ยวลองเบิ้งครับนี่ หมอตะกาบใส่สวยๆครับผมเอามันไล่เข้ากลับเลยมั้ง
อ่า หมอตะกาบกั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 บ
เอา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 โอเคครับเดี๋ยวรุ่นกันยาวๆครับนี่ช่างจ่อยกำลังปั่นเหยื่ออยู่
กับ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 
ครับผมนี่ โอ้ดึงหมึกยังแห้ง ครับผม ตอนนี้ช่างจ้อยกะเปลี่ยนแผนครับเอาใส่เดือน เกี่ยวตัวตูดไปนะครับเพราะเบ็ดสองตัว <laughs> ตัวหนึ่งใส่เม็ดโฟมครับตัวหนึ่งใส่ขีดเดือนเดี๋ยวไปลองเบิ่งกันครับว่าสิเป็นยังไงเมื่อกี้นี่ก็ดึงแห้งอยู่ครับแต่ขึ้นมาตัวท้อ <laughs> นิ้วโป้มือนี่เดี๋ยวรอลุ้นกันครับรอลุ้นกัน ว่าจะเป็นยังไงครับมื้อนี้ไม่ที่ซี่แล้วจะหาได้ปลามาสองสามตัวครับผมสังวีเพิ่งกระดึงอยู่ เป็นเป็นปลาน้อยหลายครับปลาใจบ้างแต่เห็นปลาบึก ใหญ่ขึ้นตัวหนึ่งครับมื้อเช้านี่ ขึ้นอยู่ทั้งพุ่นครับผมทั้งพุ่น บ่รู้ว่ามันสิมาหาเฮาบ่แล้วครับ <laughs> เดี๋ยวรอลุ้นกันครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับเนาะแผนสองแผนสอง <laughs> ผมตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบเที่ยงครับนี่
ใกล้สิเก็บเบ็ดเมื่อแล้ว
<laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วว่าสิเอาอีกจักไม้หนึ่งครับว่าสิลองอีกจักไม้หนึ่งลองเบิ่งครับนี่ เออบรรยากาศดีอยู่ครับผม สังวิกันอยู่นี่ครับนี่
โอ้ บ่ไหวแล้ว
<laughs> เออนั่งครับนั่งดากออกข้างเลย เออได้พูดละสองสามแต้มน้อยๆครับผม สองสามแต้มน้อยๆครับ ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับเนาะไม่ได้ออกหมายโดนสั่งจ้อยก็ได้ ได้แค่นี้ก็ดีใจครับผมได้ออกหมาย ได้มานั่งคุยกันครับ
ชมวิว
ห่มเย็นสบายครับห่มไม่สำสามักไงเลยครับนี่ นี่ครับ บรรยากาศดีครับตรงนี้ บ่ฮ้อนนะครับเนาะเป็นห่มเบิดมือ นะครับเดี๋ยวสักจ้อยสิเปลี่ยนเหยื่ออีกจักไม้หนึ่งครับ แล้วก็มาลุ้นกันครับผม ครับผม <laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครับ แผนสองบริการ <laughs> ยังบริการครับแผนสองใส่เป็นใส่เดือนเป็นสิ้นครับ แผนสามครับ ใส่เป็นตัวเลย <laughs> เดี๋ยว นี่ครับเบสเบอร์สองชินุครับ
หรือข่อย หรือข่อยสิเอาสามคันนี่ร้อยมาไล่บ่ยังว่า
นั่นนั่นนั่นถ้าฝุ่นวางแผนสี่ร้อยมาลงมาไล่เลยครับคุณถ้าฝุ่น เดี๋ยวสักจอยยังยังเป็นแผนสามอยู่
แปดฟุต แปดฟุตกับ เจ็ดฟุตคันดำนี่ร้อยมาไล่ไว้แล้วก็เอา เอาสองคันพุ่นมาเพิ่มตีหน้าดินไป
นี่ครับผมแผนสามสังจ้อยครับเกี่ยวเสเดือนเป็นตัวตัวเลยครับ ขอโทษขออภัยด้วยครับเด้อสำหรับผู้กำลังกินเข่าอยู่ครับขอโทษครับผม <laughs> แผนสามครับเดี๋ยวไปลุ้นกันอีกจักไม้นึงครับผมนี่กับไม้ที่ห้าเลยครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นไม้ที่สี่เลยครับ ที่ห้าวะ ที่ห้าที่สี่ <laughs> จำไม่ได้
ไม่อยู่นี่
ป้า ป้าคาคากันนั่งเฝ้าครับไม่ได้ดึง ได้ <laughs> ดึงแต่ตอนเช้าผมพุละตัวสองตัว สองสามตัว เปลี่ยนเหยื่ออย่างเดียวครับนี่เปลี่ยนแผนทั้งจ้อยเปลี่ยนแผนสามเนี่ยใส่ขี่กระเดือนเบิร์ตโตเลยครับผม หอยไปเบิร์ตโตเลยจะเป็นจังไหนเดี๋ยวรอรุ่นกันครับนี่สั่งวีกำลังตีเบ็ด <laughs> เปลี่ยนเหยื่อกันนะครับเดี๋ยวรอบ้างอีกจังใบหนึ่งครับผม <laughs> เดี๋ยวจะเป็นจังไหนเดี๋ยวไปรุ่นกันครับ รุ่นกันไปเรื่อยๆครับผมอย่าฟ้าทีมกันเด้อ <laughs> ไปยังวะ ไปยังวะไอพี่ มันดิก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 หายเย้ ครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงครับ บ่ายโมงกว่าๆครับช่างจ้อยเก็บของมาแล้ว นี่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 สักพี่กำลังเก็บ <laughs> เออแผนสองแผนสามแผนสี่ก็ใส่มาได้ครับมือนี่ ป่ามันบ่เข่านะครับเนาะนี่สังวีเหลือคันหนึ่งเดี๋ยวมาเบิ่งผลงานกันครับผม แต่บ่แห้วนะครับคำว่าแห้วบ่มีครับสำหรับช่างจ้อยเพิ่นแล้วเราคุยอีกเด้อ <laughs> นี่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 ของช่างจ้อยนี่ นั่นน่ะเห็นบ่เห็นบ่ นี่ นี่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  อ่ะยังมีสามแต้มอยู่ครับท่าน ยังมีสามแต้มอยู่ นี่นี่นี่เดี๋ยวเบิ้งของสังวิเบิ้งของสังวิ มาที่หลังเลยนี่เพิ่นมาที่หลังเลยนี่ เดี๋ยวเบิ้งของเพิ่นดูโอ้กระสังเพิ่นสารใหม่ๆพุ่นเด้อกระสังเพิ่นน่ะผู้หน้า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  เออของเพิ่นได้หลายตัวอยู่สิ แต่ละโอ้ เฮ้ยได้หลายวันนี้ตัวนี้เฮ้ยผู้หน้าของสังวิน่ะ พาโธ่ พอได้ทอดอยู่ครับของสังจ้อยกับสิให้สังวิไปนะครับสามตัวนั่น เออของสังวิเพิ่นได้หลายเว้ยโอ้ได้ปลาหมอตะกับในตัวหนึ่งครับ โอ้เพิ่นพอได้ทอดอยู่ครับนี่พอได้เร็วแรงครับผม ครับผมเป็นไงครับกับผลงานของเขา <laughs> ว่าปลาบ่เขาบ่เขาสังวิเพิ่นก็พอได้ทอดอยู่ครับเพิ่นมาที่หลังเด้โอ้เสือใส่เงี้ยเพิ่นดีว่ะเงี้ยสุดยอดครับของช่างจ้อยนั่นมีอย่างกระไส้ไปโลดครับ ไอ้ช่างจ้อยว่าอย่างมันก็กินคือเก่าแหละแต่มันไม่เห็นนะ หยิบไส้หยิบไส้คือช่างจ้อยทายเบิ้งครับผม สำหรับคลิปนี้ช่างจ้อยก็ขอบคุณหลายๆครับผู้ที่เบิ้งมาจนจบคลิปนะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับ ถึงไม่ได้ปลาเนี่ยอย่างแรกอะพอได้คุยกันครับพอได้ออกมานั่งคุยกันครับ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ <laughs> นี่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 ครับนี่ของสังวินี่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  พอได้ทอดอยู่ครับผม